แตงกว่าอดีตภรรยาเอพัชญศิน์บอกตอนนี้เป็นทอมรีเทิร์นอยู่เพื่อลูกลั่นเราเป็นเพื่อนตายกันแตงกว่าแจ้งประเด็นกลับมาอยู่บ้านเดียวกับเอพศิน์อดีตสามีบอกอยู่เพื่อลูกในบทบาทของพ่อและแม่ พร้อมกับบอกสถานะของตนเองตอนนี้คือทอมหลังจากที่ภาพของการกลับมาอยู่บ้านเดียวกันของเอพศินกับแต่งกว่าจีรพรอดีตภรรยาทําให้หลายคนร่วมกันแสดงความิีดดีกับการรีเทิร์นของคู่รักของคู่นี้นะครับแต่ล่าสุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับแต่งกว่าก็ได้โพสต์รูปชี้แจงโดยบอกว่าเราสองคนอยู่ในฐานะ พ่อและแม่ของลูกชายเป็นเพื่อนตายกันไปแล้วพร้อมกับบอกว่าตอนนี้ตนเองกลายเป็นสาวหล่อไปแล้วแตงกวานะครับขออธิบายในโลกโซเชียลนะครับแบบนี้นะครับเจ้าตัวบอกว่านะครับขออธิบายครับทำไมถึงอยู่ด้วยกันทำไมเลิกกันแล้วต้องแยกทางกันคะก็ในเมื่อเราครบกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วความรักที่มีก็มีให้กันตั้งแต่เริ่มจนวันนี้ก็มีมากขึ้นในฐานะเพื่อนรู้จักคำว่าเพื่อนตายปะ ฮ่าฮเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแต่งไปแล้วเขาเป็นทั้งเพื่อนพี่พ่อและพ่อของลูกมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องเพราะเขาเป็นคนในครอบครัวค่ะปัญหาที่คนอื่นคิดไปเองทั้งหมดมันผิดจะให้มาอธิบายเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมันไม่ง่ายนะคะเอาเป็นว่าทุกวันนี้อยู่เพื่อลูกและแตงกวาไม่มีญาติที่ไหนในกรทมถ้าวันหนึ่งพี่เขาหายไป แตงก็คงลำบากฮ่าฮ่ 5, 5, 5, อย่างที่บอกแต่งเป็นทอมไปแล้วซึ่งหลังจากที่แตงกวาได้เผยความรู้สึกและสถานะของตนเองก็ทำเอาหลายคนสะดุดกับคำว่าทอมจึงเข้าไปดูภาพในไอจกันยกใหญ่พร้อมกับบอกว่าเป็นสาวหล่อจริงๆความรักไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนทั้งหมดก็คือความรักและคือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน